ทันทีที่เห็นบุคคลอันเป็นที่รักเปิดประตูต้อนรับให้กลับมาเป็นสมาชิกในครอบครัวอีกครั้ง เนติการซองก็ไม่อาจกลั้นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติเอาไว้ได้ นี่คือภาพเหตุการณ์ที่มีการบันทึกไว้ระหว่างการจัดพิธีผูหรือพิธีรับลูกสาวกลับบ้านของเนติการเมื่อสองปีก่อนค่ะ สังคมม้งเป็นสังคมที่ยึดถือระบบตระกูลแซ่ค่ะ โดยมีกฎจารีตว่าเมื่อผู้หญิงแต่งงานจะถือว่าออกจากแซ่ตระกูลเดิมไปแล้ว หากเกิดการหย่าร้างถูกทอดทิ้งหรือเป็นม่ายพวกเธอและลูกๆจะไม่สามารถกลับมาอยู่ในแซ่ตระกูลเดิมได้ค่ะ ถ้าไม่ได้รับการยอมรับตามความเชื่อเรื่องผีบรรพบุรุษค่ะ เนติการเป็นคนแซ่ม้า เธอหย่าขาดจากสามีเมื่อ สิบห้า ปีก่อนค่ะ แม้พ่อแม่จะยอมรับให้กลับมาอยู่บ้าน แต่ความเชื่อดั้งเดิมของคนม้งก็ถือว่าเธอได้กลายเป็นคนนอกตระกูลไปแล้ว ทำให้หลายปีที่ผ่านมา เนติการไม่สามารถเข้าร่วมพิธีกรรมสำคัญของครอบครัวได้ ด้วยเกรงว่าจะทำให้เกิดผลกระทบ หรือเกิดเรื่องไม่ดีกับคนในครอบครัว การได้ร่วมวงกินข้าวกับคนในครอบครัวอาจเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับหญิงที่หย่าร้างในสังคมทั่วไป แต่สำหรับสาวม้งที่ผ่านพิธีผูอย่างเนติการ นี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายต่อชีวิตของเธออย่างมากค่ะ
เป็นความรู้สึกเท่านั้นเองว่าเออเราไปเราก็ไปแบบเปิดเผยภูมิใจแบบว่าเออฉันก็คือลูกคนหนึ่งของพ่อนะอะไรเงี้ยเป็นเป็นแซ่เดียวกันแล้วนะอะไรเงี้ยน้องๆทุกคนเขาก็ไม่ได้แบ่งแยกว่าเออพี่งานนี้ไม่ต้องมา
ยังมีผู้หญิงม้งจำนวนมากที่เผชิญปัญหาเช่นเดียวกับเนติการค่ะ งานวิจัยของเครือข่ายสตรีม้งในประเทศไทยพบว่า พิธีผูกคือกุญแจดอกสำคัญที่ช่วยคลี่คลายปัญหานี้ แต่ก็ต้องอาศัยความเข้าใจจากคนในชาติพันธุ์อีกมากค่ะ
มันมีพิธีกรรมที่จะสามารถที่จะรับเอาลูกสาวที่ประสบปัญหาครอบครัวเนี่ยกลับมาบ้านได้เนี่ยมันก็มันเป็นภูมิปัญญาของคนข้างในเองอะนะคะ ซึ่งคนข้างในนี่แหละก็จะต้องช่วยกันกระจายภูมิปัญญาดั้งเดิมเหล่านี้ แล้วก็รื้อฟื้นภูมิปัญญาดั้งเดิมเหล่านี้ขึ้นมาใหม่ ซึ่งคิดว่ามันก็จะเป็นประโยชน์กับชุมชนม้งเอง
ปีนี้เครือข่ายสตรีม้งในประเทศไทยจึงพยายามยกระดับการทำงานด้วยการจัดกิจกรรมรื้อฟื้นพิธีผูที่อำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ ในงานมีการกล่าวคำรื้อถอนคำต้องห้าม การอวยพรให้กับครอบครัวที่รับลูกสาวกลับบ้าน แต่ที่เป็นจุดเด่นของงาน ก็คือการลงนามความร่วมมือระหว่างผู้นำม้งจากทุกแซ่ตระกูล เพื่อผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ทำไมเมื่อก่อนก็มีอย่างนี้ทำไมเดี๋ยวนี้ต้องเอาตรงนี้ทิ้งไปก็เลยรวมตัวกันก็เลยมาคิดว่าพวกเราต้องทำวิจัยแล้วก็ เรียกผู้หลักผู้ใหญ่เขามาคุยกันแล้วก็ให้มาทำแล้วก็เพื่อลูกหลานของเราเนี่ยจะไม่ได้ตกระกำลำบากเหมือนกับรุ่นแม่ๆค่ะ
แต่ละแซ่ก็ต้องไปขยายให้แต่ละหมู่บ้านแต่ละอำเภอแล้วก็แต่ละจังหวัดของประเทศไทยเราครับ ก็เป็นสิ่งที่จะ ทางความเข้าใจนะแต่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าวันนี้ยงล้านเนี่ย ลูกสาวถึงจะ ไม่พอใจนิดๆหน่อยๆเนี่ยจะหย่าอย่างนี้ไม่ใช่นะต้องเป็นสิ่งที่ว่าอยู่ไม่ได้เป็นจริงๆแล้วก็หย่ากันจริงๆถึงจะยงรักกลับมาอยู่ในครอบครัวต่อไป
ปัจจุบันประเทศไทยมีกลุ่มชาติพันธุ์ม้งอยู่ สิบห้า ตระกูลแซ่ค่ะ สี่ปีหลังจากการเคลื่อนไหวเพื่อรื้อฟื้นพิธีผู มีครอบครัวม้งที่ทำพิธีรับลูกสาวกลับบ้านทั้งหมด สี่สิบห้า ครอบครัว มีหนึ่งตระกูลแซ่ประกาศยอมรับอย่างเป็นทางการ ที่เหลือยังต้องอาศัยความเข้าใจและศึกษาความเป็นไปได้ในการทำงานเพื่อเปิดม่านประเพณีที่กางกั้นอยู่ ศศิธรสุขบด ไทย พี บี เอส รายงาน